ก่อนอื่นก็ต้องต้องขอโทษที่ทำให้เขาเดือดร้อนก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆคืออยากให้ทุกคนใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วก็อันดับแรกเลยต้องหยุดโยงกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าใจความสำคัญของ
อา
ของเกมในรายการมันคือให้พูดอักษรย่อ
อา
ซึ่งจะให้หนูออกมาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่พี่เขามันก็มันก็ไม่ได้หรือถ้าพูดเป็นอักษรอื่นคนอื่นก็โดนอีกอะไรเงี้ยไม่ว่าพูดเป็นใครก็โดนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบตอนนี้เริ่มระแวงแล้วว่าแบบจะทำให้คนอื่นก็แบบ
เออๆเออ เออพูดพูดอะไรออกไปกลัวคนจับจับไปโยงใช่ไหมอะไรอย่าง
ใช่ ใช่
กับกระแสคนนี้กันเลย ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็เป็นกระแสไปหมดคนก็จับตามองกันเยอะเลยนะคะ คุณอิงฟ้าวราหะนี่แหละนะคะ ก็ออกมาชี้แจงเพราะว่ามีปมประเด็นที่เธอเนี่ยเล่นเกมแล้วคนเนี่ยจับโยงไป เพราะว่าเนี่ยเธอก็ได้ใบ้ว่าแบบมีอักษรย่อกอไก่นอหนูมาตามจีบคนโยงไปที่หนุ่มกันนภัทรค่ะ
อืม
งานนี้ต้องออกมาชี้แจงสักนิดนึงนะคะ ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร รวมถึงอัปเดตนะคะบอกว่าจะมีของขวัญให้คุณแม่ด้วยไปฟังจากเธอค่ะ
อื่นก็ต้องต้องขอโทษที่ทำให้เขาเดือดร้อนก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆคืออยากให้ทุกคนใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วก็อันดับแรกเลยต้องหยุดโยงกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าใจความสำคัญของ
อา
ของเกมในรายการมันคือให้พูดอักษรย่อ
อา
ซึ่งจะให้หนูออกมาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่พี่เขามันก็มันก็ไม่ได้หรือถ้าพูดเป็นอักษรอื่นคนอื่นก็โดนอีกอะไรเงี้ยไม่ว่าพูดเป็นใครก็โดนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบตอนนี้เริ่มระแวงแล้วว่าแบบจะทำให้คนอื่นก็แบบ
เออๆเออ เออพูดพูดอะไรออกไปกลัวคนจับจับไปโยงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่อยากให้โยงหยุดโยงเลยเหรอไหว้เลยค่ะไหว้เลยหยุดโยงเลยใช่ใช่มันจะได้ไม่เป็นประเด็นจริงๆมันประเด็นมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่เกมช็อตสั้นๆแล้วก็พอเราโยงปุ๊บมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเราเองเราก็ไม่สบายใจ
เออ ส่วนตัวแล้วฟ้าเคยได้เจอพี่กันไหมอ่ะ
ยังยังไม่ได้เจอ
ยังไม่เคยเจอกันเลยใช่ไหม
พอเรานั่งดูอย่างเงี้ยพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นเราย้อนกลับไปได้เราโอ้เราไม่น่าพูดเลยเออไม่น่าไม่น่าเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างมีบ้างไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปเช็คดูละเอียดเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ อ่า เออก็ยังยืนยันนะว่าขอโสดก่อน
ส่วนก่อนทำงานก่อนตอนนี้ก็แทบจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งให้ครอบครัวก็ยังแทบไม่ค่อยจะมีเลยอะไรเงี้ยก็ complete ค่ะเหมือนว่าส่งท้ายปีด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเริ่มสร้างอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นชิ้นเป็นอันรถหรือว่าจะเป็นบ้านอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทำหน้าที่เสาหลักให้ให้สมบูรณ์ก่อนซึ่งคุณแม่เขาก็จำเป็นจะต้องใช้รถรถอันคันแรกมันค่อนข้างที่จะเก่า ก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแต่เขาก็ดื้อเขาก็อยากขายของบางทีก็ไปขายในวัดบ้างทำนู่นทำนี่แอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาว่าบางทีคนคนมีอายุบางทีแบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันเบื่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องอาการโรคต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้นจริงๆมันอยู่ที่กำลังใจเขาด้วยแหละช่วงนี้ก็เห็นเขาเลี้ยงหมาปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นก็ดูร่าเริงดีปีหน้าอาจจะขอเป็นแบบขอซื้อรถให้ตัวเองก่อน
อ่
อะไรอย่างงี้คือจริงๆมันเท่าที่หนูทราบเหมือนได้เป็นหนึ่งในรายชื่อผู้เข้าชิงเฉยๆที่ติด top หนึ่งหนึ่งในร้อยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราสวยที่สุด ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบใจเย็นๆนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าไม่เห็นจะสวยเลยนู่นนี่นั่นแต่ส่วนตัวเราก็ขอบคุณทางเว็บไซต์ที่เขาแบบเห็น ถึงถึงเขาเรียกอะไรอะ ที่เห็นเห็นคุณค่าความสวยงามของเราแล้วกันอะไรเงี้ยก็มีนะเพราะว่าพอเราทำงานเยอะๆบางทีอารมณ์อารมณ์เรามันแปรปรวนมันสลวนอะไรเงี้ยแล้วเราพอจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นสักทีนึงแล้วเราเจออะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบนี่เหนื่อยกว่าเดิมแบบว่า บางทีก็อยากให้คนเห็นถึงความสามารถเพราะเรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราอยากจะมีผลงานต่างๆให้ได้ดูนู่นนี่นั่นไม่อยากให้คนไปโฟกัสในจุดที่มันรู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาเสพแล้วเขาไม่มีความสุขหรือนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อยากให้ให้มองเห็นถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อัปเดตกันไปเรื่องราวชีวิตบอกว่าปีหน้าขอเป็นของขวัญให้ตัวเองก่อนจริงๆอาจจะอยากได้รถหรือว่าจะซื้อบ้านให้คุณแม่ด้วย
ครับ อืม
นะคะคุณแม่แอบดื้อนิดนึงคือต้องบอกว่าคนที่แบบเขาเคยทำอะไรเนาะก็แอบไปขายของขายของอะไรอย่างนี้นะคะก็พาคุณแม่ไปเช็คสุขภาพส่วนเรื่องอักษรย่อถ้าบอกว่ามันเป็นเกมอะเนาะ
อืม เออ
เราก็ไม่ได้ไปโยงชี้เป้าอะไรคือ
คนก็โยงประเด็นกันไป
คือถ้าว่ามันใช่ใช่คนโยงกันไปเรื่อยเลยก็เลยขอสักนิดนึงแหละนะคะเราไม่ได้แบบว่า feel แบบกล่าวถึงใครอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะก็เรียกได้ว่าน้องอิงฟ้านะคะก็ออกมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยค่ะ